สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นำมารีวิวสินค้าก่อนส่งออกค่ะ เส้นนี้1 บาทค่ะ ประทับตาจะอยู่ด้านบนนะ บางลายก็จะเห็นชัดนะประทับตา มันก็แล้วแต่ร้านเนาะแล้วแต่ลาย เป็นทองไทยแท้ 96.5 นะคะ เส้นนี้ก็สวยเหมือนกันเป็นข้อมือ นี่เป็นลายนี่เป็นใบรับประกันนะคะ เดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักให้ดูค่ะ ข้อมือเล็กนะคะแค่15โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะบาย